สิเลยพี่น้องจ้ะนี่ บรรยากาศท้องฟ้าป่าปูนพี่น้องจ้ะก็สิประมาณนี้แหละจ้ะเนาะ นี่ ไปประมาณนี้แหละจ้าถ้าไล่ตาก็ขอโทษขอท้องฟ้าเป็นลายๆริ้วๆจังซี่มันสิเป็นแบบใดพี่น้องพระเจ้าโบราณเพิ่นว่าถ้าฟ้าลาย ฟ้าลายลมอั่น ฝนหาย ฝนหายมีแต่ลมหรือว่าจังได ขอบคุณทุกการรับชมคลิปด้วยที่ได้ขอบคุณมากมายจ้ะพี่น้องจ้ะขอเวลาแค่สามนาทีเนาะสามนาทีพี่น้องจ้ะดูให้จบแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ในพองพันในเด้อถ้าบ่กดก็บ่เป็นหยังขอให้ ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิล่ะพี่น้องจ้ะนี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้ะในป่าปูนแล้วพวกซอยก็เงียบพี่น้องจ้ะ ในซอยก็เงียบๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะเนาะบรรยากาศป่าปูนเอาบรรยากาศ มาให้ชมจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนปากซอยขอบคุณทุกการรับชมคลิปด้วยที่ได้ขอบคุณมากมายจ้ะพี่น้องจ้ะขอเวลาแค่สามนาทีเนาะสามนาทีพี่น้องจ้ะดูให้จบแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ในพองพันในเด้อถ้าบ่กดก็บ่เป็นหยังขอให้แต่ว่าเบิ่งให้จบ พองพันยืนยันตัวตนพี่น้องจ้ะไลฟ์สดอยู่ที่เอ็นบอแมน พองพันอยู่สมุทรสาครพี่น้องนี่ดูท้องฟ้าพี่น้องจ้ะทางใดเป็นคือกันในซอยก็เงียบพี่น้องจ้ะ ในซอยก็เงียบๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะเนาะบรรยากาศป่าปูนเอาบรรยากาศ มาให้ชมจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนปากซอยของพันกับเตรียมตัวเขางานคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ะบรรยากาศยามเช้าวันหยุดแต่ว่าได้หยุดจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะเลิฟๆทุกโปรไฟล์คลิปนี้ไปเลยจ้ะบ๊ายบาย จังซี่เลยพี่น้องจ้ะนี่ บรรยากาศท้องฟ้าป่าปูนพี่น้องจ้ะก็สิประมาณนี้แหละจ้ะเนาะ นี่ ไปประมาณนี้แหละจ้าถ้าไล่ตาก็ขอโทษขอขอบคุณทุกการรับชมคลิปด้วยที่ได้ขอบคุณมากมายจ้ะพี่น้องจ้ะขอเวลาแค่สามนาทีเนาะสามนาทีพี่น้องจ้ะดูให้จบแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ในพองพันในเด้อถ้าบ่กดก็บ่เป็นหยังขอให้เด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้ะไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับท้องฟ้าเป็นริ้วๆเนาะให้เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องจ้ะ ท้องฟ้าก้อนเมฆเป็นริ้วๆพี่น้องไปบ่รู้ว่าพี่น้องเห็นคือพองพันบ่เด้อของพองพันเห็นเป็นแบบ สีฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้ะไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับจ้ะท้องฟ้าทางไหนเป็นเหมือนบ้านของพันนี่เนาะนี่จ้ะ ท้องฟ้าเป็นลายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ฟ้าเป็นลายๆพี่น้องจ้ะ แต่ว่าฟ้าสวยงามจะเป็นริ้วๆลายๆท้องฟ้าเป็นลายๆริ้วๆจังซี่มันสิเป็นแบบใดพี่น้องพระเจ้าโบราณเพิ่นว่าถ้าฟ้าลาย ฟ้าลายลมอั่น ฝนหาย ฝนหายมีแต่ลมหรือว่าจังไดของฟ้าโอ้เสียงนกพี่น้องจ้ะ เพิ่นมาเห็นเจ้าของเพิ่นจ้ะเพิ่นก็ได้ฮ้องนกอัน นกอีหยังล่ะ ไอ้ตัวสีอันคล้ายๆนกแก้ว ก็มีเสียงน้องนกจ้ะเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเนาะ ท้องฟ้าพี่น้องจ้ะเบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าบ้านท้องพันในป่าปูนเสียหมดสาครพี่น้องจ้ะ ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิละพี่น้องจ้านี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ละพี่น้องจ้าในป่าปูนแล้วพวกซอยก็เงียบพี่น้องจ้า ในซอยก็เงียบๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะเนาะบรรยากาศป่าปูนเอาบรรยากาศ มาให้ชมจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนปากซอยขอบคุณทุกการรับชมคลิปด้วยที่ได้ขอบคุณมากมายจ้ะพี่น้องจ้าขอเวลาแค่สามนาทีเนาะสามนาทีพี่น้องจ้าดูให้จบแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ในพองพันในเด้อถ้าบ่กดก็บ่เป็นหยังคอจ้ะท้องฟ้าทางไหนเป็นเหมือนบ้านของพันในเนาะนี่จ้ะ ท้องฟ้าเป็นลายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ฟ้าเป็นลายๆพี่น้องจ้ะ แต่ว่าฟ้าสวยงามจะเป็นริ้วๆลายๆแต่ว่าเบิ่งให้จบ ของพันยืนยันตัวตนพี่น้องจ้ะไลฟ์สดอยู่ที่เอ็นบอแมน ของพันอยู่สมุทรสาครพี่น้องนี่ดูท้องฟ้าพี่น้องจ้ะทางใดเป็นคือกันในคนว่าจังซี่แล้วเนาะเรื่องปงพันเข้าใจผิดกับดูของ ท้องฟ้าป่าปูนพี่น้องจ้ะ ท้องฟ้าในป่าปูนบรรยากาศนี่ก็มีแดดแล้วพี่น้อง แดดแล้วจ้ะบรรยากาศใน ก็มีเสียงน้องนกจ้ะเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเนาะ ท้องฟ้าพี่น้องจ้ะเบิ้งท้องฟ้า ท้องฟ้าบ้านท้องพันในป่าปูนเสียหมดสาครพี่น้องจ้ะอากาศในป่าปูน เงียบพี่น้องจ้ะอันนี้คือในซอย ในซอยบ้านท้องพันเบิ้งท้องฟ้าพี่น้องจ้ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากมันนี่ท้องฟ้าสวยงามเพียงพี่น้องดูข้างหลังขออภัยเลยพี่น้องเด้อมือไม้ขี้เติร์ดอ่ะ สิประมาณนี้สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีเช้าวันหยุดแต่ว่าพร้อมพันบ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเนื้อทำงานเหมือนเดิมมันนี่เอาบรรยากาศวันอาทิตย์มาให้ชมยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้า บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้าไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีเช้าวันหยุดแต่ว่าพร้อมพันบ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเนื้อทำงานเหมือนเดิมมันนี่เอาบรรยากาศวันอาทิตย์มาให้ชมยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้า บรรยากาศขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมือไม้ขี้เติร์ดอ่ะ สิประมาณนี้ของพระโอ้เสียงนกพี่น้องจ้า เพิ่นมาเห็นเจ้าของเพิ่นจ้ะเพิ่นก็ได้ฮ้องนกอัน นกอีหยังล่ะ ไอ้ตัวสีอันคล้ายๆนกแก้วมาโคบอกพี่น้องอือนั่นละจ้ะ ท้องฟ้าบรรยากาศมีคนนางมากขออนุญาตลบก่อนจ้ะ มีคนเดินมาก็ขออนุญาตลบเพิ่นเขาเจ้าก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่แล้วเนาะเรื่องปงพันเข้าใจผิดกับดูของ ท้องฟ้าป่าปูนพี่น้องจ้ะ ท้องฟ้าในป่าปูนบรรยากาศนี่ก็มีแดดแล้วพี่น้อง แดดแล้วจ้ะบรรยากาศในท้องฟ้าเป็นลายๆริ้วๆจังซี่มันสิเป็นแบบใดพี่น้องพระเจ้าโบราณเพิ่นว่าถ้าฟ้าลาย ฟ้าลายลมอัน ฝนหาย ฝนหายมีแต่ลมหรือว่าจังไดจ้ะท้องฟ้าทางไหนเป็นเหมือนบ้านของพันนี่เนาะนี่จ้ะท้องฟ้าเป็นลายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ฟ้าเป็นลายๆพี่น้องจ้ะ แต่ว่าฟ้าสวยงามจะเป็นริ้วๆลายๆอากาศในป่าปูนเงียบพี่น้องจ้ะอันนี้คือในซอย ในซอยบ้านของบ้านเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องจ้ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากมันนี่ ท้องฟ้าสวยงามเพียงพี่น้องดูข้างหลังฟ้าก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ด้วย I love you ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิละพี่น้องจ้านี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ละพี่น้องจ้าได้ป่าปูนแล้วพวกไปพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้าไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับซอยก็เงียบพี่น้องจ้า ในซอยก็เงียบๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะเนาะบรรยากาศป่าปูนเอาบรรยากาศ มาให้ชมจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนปากซอยมาโคบอกพี่น้องอื้อนั่นละจ้ะ ท้องฟ้าบรรยากาศมีคนนางมากขออนุญาตลบก่อนจ้ะ มีคนเดินมาก็ขออนุญาตลบเพื่อนข้าเจ้าก่อนนะพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีเช้าวันหยุดแต่ว่าพร้อมพันบ่ได้หยุดเด้อพี่น้องเนื้อทำงานเหมือนเดิมมันนี้เอาบรรยากาศวันอาทิตย์ใหม่ชมยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ้า บรรยากาศมาโคบอกพี่น้องอื้อนั่นละจ้า ท้องฟ้าบรรยากาศมีคนนางมากขออนุญาตลบก่อนจ้ะ มีคนเดินมาก็ขออนุญาตลบเพื่อนข้าเจ้าก่อนนะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมคลิปด้วยที่ได้ขอบคุณมากมายจ้ะพี่น้องจ้าขอเวลาแค่สามนาทีเนาะสามนาทีพี่น้องจ้าดูให้จบแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ในพองพันในเด้อถ้าบ่กดก็บ่เป็นหยังขอให้แต่ว่าเบิ่งให้จบ พองพันยืนยันตัวตนพี่น้องจ้าไลฟ์สดอยู่ที่เอ็นบ่แมน พองพันอยู่สมุทรสาครพี่น้องนี่ดูท้องฟ้าพี่น้องจ้าทางใดเป็นคือกันในเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้าไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับแล้วก็สิมีอัน ขี้เมฆเป็นริ้วๆเนี่ยจ้ะท้องฟ้าสวยงามแห้งมื้อนี้แต่ว่ามีเสียงแดดเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้ท้องฟ้ามีสวยงามมีเสียงแดดท้องฟ้าเป็นลายๆริ้วๆจังซี่มันสิเป็นแบบใดพี่น้องพระเจ้าโบราณเพิ่นว่าถ้าฟ้าลาย ฟ้าลายลมอัน ฝนหาย ฝนหายมีแต่ลมหรือว่าจังได ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิล่ะพี่น้องจ้านี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้าได้ป่าปูนแล้วพวกไปพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้าไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับท้องฟ้าเป็นริ้วๆเนาะให้เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องจ้า ท้องฟ้าก้อนเมฆเป็นริ้วๆพี่น้องไปก็รู้ว่าพี่น้องเห็นคือพองพันมาเด้อของพองพันเห็นเป็นแบบ สีฟ้าขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมือไม้ขี้เตอร์จ้ะ สิประมาณนี้ค่ะก็เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ด้วย I love you แต่ว่าเบิ่งให้จบ พองพันยืนยันตัวตนพี่น้องจ้าไลฟ์สดอยู่ที่เอ็นบ่แมน พองพันอยู่สมุทรสาครพี่น้องนี่ดูท้องฟ้าพี่น้องจ้าทางใดเป็นคือกันในเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ข้างหลังนี่เป็นปากซอยพี่น้องจ้าไอ้ตึกสีส้มๆนั่นคือดับ ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิล่ะพี่น้องจ้านี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้าได้ป่าปูนแล้วพวกมาโคบอกพี่น้องอื้อนั่นละจ้ะ ท้องฟ้าบรรยากาศมีคนนางมากขออนุญาตลบก่อนจ้ะ มีคนเดินมาก็ขออนุญาตลบเพื่อนข้าเจ้าก่อนนะพี่น้องนี่แหละจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้แหละจ้าป่าปูนบ้านพองพันเอา คลิปคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอพอได้มีงานส่งเพิ่น ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิล่ะพี่น้องจ้านี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าได้ป่าปูนแล้วพวกนี้แหละจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้แหละจ้าป่าปูนบ้านผ่องพรรณเอาคลิปคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอพอได้มีงานส่งเพิ่น ก็มีเสียงน้องนกจ้ะเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเนาะ ท้องฟ้าพี่น้องจ๋าเบิ้งท้องฟ้า ท้องฟ้าบ้านผ่องพรรณในป่าปูนเสียหมดสาครพี่น้องจ๋าซอยก็เงียบพี่น้องจ๋า ในซอยก็เงียบๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะเนาะบรรยากาศป่าปูนเอาบรรยากาศ มาให้ชมจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนปากซอยของปากโอ้เสียงนกพี่น้องจ๋า เพิ่นมาเห็นเจ้าของเพิ่นจ้ะเพิ่นก็ได้ฮ้องนกอัน นกอีหยังล่ะ ไอ้ตัวสีอันคล้ายๆนกแก้ว ในป่าปูน บรรยากาศก็สิเป็นตึกเก่าๆสิล่ะพี่น้องจ๋านี่ท้องฟ้าก็สวยงาม บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋าในป่าปูนแล้วพวก ก็มีเสียงน้องนกจ้ะเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเนาะ ท้องฟ้าพี่น้องจ๋าเบิ้งท้องฟ้า ท้องฟ้าบ้านผ่องพรรณในป่าปูนเสียหมดสาครพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าจังซี่แหล้วเนาะหรือผ่องพรรณเข้าใจผิดกับดูของ ท้องฟ้าป่าปูนพี่น้องจ๋า ท้องฟ้าในป่าปูนบรรยากาศนี่ก็มีแดดแล้วพี่น้อง แดดแล้วจ้ะบรรยากาศในสีแล้วจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้แหละจ้าป่าปูนบ้านผ่องพรรณเอา คลิปคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอพอได้มีงานส่งเพิ่น ก็มีเสียงน้องนกจ้ะเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเนาะ ท้องฟ้าพี่น้องจ๋าเบิ้งท้อง